สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้ SanguansakB Channel นะครับ ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดู พระผงรูปเหมือนหลวงปู่สีครับ รุ่นแรกครับ ปี สองห้าหนึ่งสี่ ครับ พระผงหลวงปู่สีนะครับ รูปเหมือนรุ่นแรก อันนี้ผสมชานหมากด้วยนะครับ พระผงหลวงปู่สี รุ่นแรกนะครับ ผสมเนื้อชานหมากนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับ จำนวนการสร้างมี ห้าพัน องค์ครับ มันจะมีสามสี มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีเนื้อสองสีครับ เป็นสีก้นครกครับ ที่ผมจะเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆดู อันนี้จะเป็นเนื้อสีแดงครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขียนว่าหลวง หลวงปู่สีครับ องค์นี้ของผมนี่จะมีมุมล่างทางขวานะครับ มันก็จะมีเศษที่แบบเหมือนมันน่าจะชำรุดมานิดนึงครับ เลี่ยมพลาสติกมาเพื่อป้องกันพวกหน้าสึกหรืออะไรเงี้ยนะครับ ผมจะให้พี่ๆดูด้านด้านข้างมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อสีแดงๆอย่างนี้นะครับ มียันหนึ่งดวง แล้วก็เขียนว่าวัดเขาถ้ำบุญนาคครับ ด้านหลัง องค์นี้ก็สวยสภาพสภาพกลางๆครับ มีชำรุดข้างๆนิดนึง ราคาที่ผมดูดูมานะครับ ที่เขาเล่นกันเนี่ย ก็น่าจะอยู่ประมาณ ผมเข้าใจว่าน่าจะ ถ้าสวยๆเนี่ย น่าจะเฉียดเฉียดหมื่น แต่ถ้าสภาพกลางๆ หรือสึกหรือผ่านการใช้งานมาบ้างเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยครับ หน้าชัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ความสวยความคมชัดก็จะประมาณนี้ครับ เป็นพระผงรุ่นแรกครับ หลวงปู่สีเนื้อชานหมาก จะมีสามสีนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ มีเนื้อสีขาว สีแดง แล้วก็เนื้อสองสี สองสีก็จะเป็นสีเหมือน เอ่อ ก้นครกครับ ที่ผมมาให้ชมเนี่ยจะเป็นเนื้อ เนื้อสีแดงครับ ผสมชานหมาก ความสวยก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ